สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับเกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมสุโขทัย FC ครับเปิดบ้านพบกับนครปฐมยูไนเต็ดช่วงนี้อยู่กับคุณภัทรพรหมเมธและผมจารุวัฒน์พลิบไหวครับสุโขทัยกับนครปฐมเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เป็นฝั่งของทีมเยือนครับทีหนึ่งวาลโดหยอดโด่งมาลูกนี้จังหวะแตะจังหวะแรกแต่ว่า โดนจิ้มไว้ก่อนยังได้ทีนะครับกิติศักดิ์รอเพื่อนอยู่ย้อนคือหลังกลับมาเลสลี่ได้ยิงดูไม่ตรงครับจังหวะนี้
ต้องพยายามเร่งยิงนครปฐมครับพยายามจะใช้ความเร็วครับกิติศักดิ์แต่ว่าโดนเลอสันเบียดเอาไว้ได้นะครับก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะเติมขึ้นมาช่วยแล้วก็เลสลี่ครับ
ย้อนคือหลังกลับมาทีนึงอับดุลฮาฟิดซ้ายแล้วครับเปิดไม่ขึ้น ยังเก็บบอล2ได้ครับขวานั่นขออยู่แต่ยิงไกลซะเลยโอ้โหลูกนี้นี่ยิงไกลครับแล้วก็ออกไปสำหรับสุรวิทย์
นี่ก็ดีเกือบหมดแล้วจับขวาแล้วก็ซัดด้วยขวาครับสุรวิทย์โลกาวิทย์
ทุ่มเร็วมาเลยครับจะให้กับบาโจจี้เข้าหาแล้วครับ1-1บาโจมองตรงกลางเอาบาโจดึงจังหวะแล้วก็หยอดมาลูกนี้สกัดไม่ดีโอ้โห เกือบไปจังหวะสกัดของเลสลี่ครับผิดเหลี่ยมแต่ว่าบอลมันข้ามคาน
ซัดอยู่แล้วนะครับจำเป็นต้องสกัดนะครับสำหรับเลสลี่อัพโลนี่ไปชนใส่เลอสันเทียมราชล้มลงไปไม่ได้ฟาวล์นะครับเกือบไปแล้วครับนี่วัฒนชัยนะยืนขาตายได้แต่เซฟด้วยสายตาไปแล้วนะครับ
แล้วโยนโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โหไม่ตรงครับคลาดิโอ
โอ้เทคตัวขึ้นไปนี่สูงที่สุดแล้วนะครับคลาดิโอซานโตสแต่ว่ามงลูกที่สุดของสุโขทัยในช่วง15นาทีแรกครับโอ้โหโดดขึ้นมาไม่มีตัวประกบแต่ว่ามงหลุดออกนอกกรอบนิดเดียวครับ น้ำหนักได้แล้วไม่ได้เรื่อง
ครับเปิดยาวขึ้นมา เก็บบอลได้ครับเลสลี่ หนีมาได้หนึ่งอ้าว1-2มาสวยเลยครับทะลุมาวาลโดข้างในมี3คนวาลโดมองแล้วก็เปิดมาตัวหลังได้โขกโอ้โหแต่ว่ามงหลุดไปเยอะเลยครับเลสลี่
คือหลุดออกนอกกรอบไปไกลเลย ดูตรงนี้ไม่ล้ำอยู่แล้วครับวาลโดมองในกรอบเขตโทษแล้วเลือกหยอดครับให้ตัวหลังอย่างเลสลี่ครับที่เติมขึ้นมามง แลกกันไปแลกกันมาแต่ว่ายังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับยังศูนย์
เลสลี่ ต้องย้อนคืนหลังกลับมาใหม่ครับเออร์เนสโตเปิดโค้งมาลูกนี้จับบอลได้วาลโดแต่แถว2จับแล้วก็กดลูกนี้ยังเซฟไว้ได้จะซ้ำอีกทีพิมพ์ประภพดึงจังหวะก่อนตรงกลางตัวหลังมีเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยัง super save ครับโอ้โหปัดปลายมือครับลูกยิงของเจนณรงค์
ยิงมาครั้งหนึ่งนะครับดูครับลูกยิงจังหวะแรกของกิติศักดิ์ครับปัดทิ้งออกมาแล้วก็ไม่พ้นอันตรายนะครับมาเข้าทางของพิมพ์ประภพ โดนขวางอยู่ก็ต้องเลือกไหลบอลคืนให้กับเพื่อนแหละครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ยิงดีมากๆนะครับเจนรงค์
ธีรพัฒน์ครับทุ่มมา พลิกแล้วก็ ผู้สินเหลืองไปแล้วนะครับ ยังไงครับ
โอ้เข้าช้ากว่าจริงนะครับธีรพัฒน์จังหวะสำคัญเลย แล้วมีเสียงเฮขึ้นมาในสนามด้วยเนี่ยเข้าช้ากว่าจริงครับโอ้โหยุ่งซะแล้วครับนครปฐม
โดนครับเรียบร้อยครับ10 คนครับซ้ายของพาราดอนหรือว่าขวาของเลอสันโอ้โหเซฟได้ครับโอ้นี่ยิงไปทางที่วัฒนชัยอยู่นะครับแต่วัฒนชัยก็ยัง
โอ้โห เหลือ
super save
มานี่จอห์นบาโจ้พุ่งเข้าไปเตรียมซ้ำแล้วครับแต่เนี่ยครับบอลไม่ได้หลุดมือไปไกลตัวมากยังตะครุบเอาไว้ได้ในจังหวะที่2
ครึ่งเวลาแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ0-0คราวดิโอโยนโด่งมาลูกนี้เราก็ได้มงด้วยบอลย้อยไม่ตรงกรอบครับคราวดิโอ
ได้เทคตัวหม่งแต่ว่าบอลหลุดเปิดมานี่ตัวสูงใหญ่อยู่แล้วนะครับคลาดิโอซานโตสโอ้โหเทคมานี่
ทาคุอิโตะโดนเสียบโอ้โหทาคุอิโตะยังบี้กันอยู่แล้วเอาละครับบาโจจิ้มไม่หลุดแต่ว่ามาเทอุสได้ยิงลูกนี้มันตรงตัว
บอลของวัฒนาชัยด้วย ก็เริ่มมีโอกาสจบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงครึ่งหลังนี่บีหนักเลยครับยิงลูกนี้ระยะไกลแล้วก็น้ำหนักเบาไป มาเข้าทางของมาเทอุสฟอร์นาซารีพอดีเลยครับ
สลิคานเปิดมาลูกนี้โดนหม่งไว้ได้ก่อนเข้าทางอับดุลฮาฟิดโยนกลับมาใหม่แล้วก็พักอกให้เลยเลอสันยิงโอ้โหติดบล็อกผู้สินว่าไง
ท้ายของเลอสัน หยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับอับดุลฮาฟิสแล้วก็จังหวะพักอกเอาบอลมาให้กับเลอสันครับยิงหลุดออกนอกกรอบไปเอง โอ้นี่จะใช้รูปร่าง
แล้วก็ทิติวัฒน์ได้เปิดโด่งมาลูกนี้บอลมันแรงครับโอ้โห ต้องตามมาเล่นก่อนครับมาเทอุสให้บาโจสวยครับบาโจเข้าขวาบาโจมีโอกาสยิงลูกนี้ตรงตัวครับโอ้โห วัฒนชัยครับเอาเข้าซองไว้ได้
รับแบบไม่มีกระชอกเลยครับวัฒนาชัย ดูตรงนี้ครับมารับบอลครับจอห์นบาโจ โยกหนี แต่ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับสุโขทัยเนี่ยครับ ยืนว่างอยู่คนเดียวครับจิตปัญญา ล็อกเข้าซ้ายอัด
บาโจให้ก่อนเลอสันเล่นช่องสวยมากแต่ทันไหมยังจับอยู่อับดุลฮาฟิดหยอดโด่งมามาทูสโดนตันนิดนึงก่อนแล้วก็ยังยิงไม่ได้ คืนกลับมากดขึ้นฟ้าไปเลยโอ้โหลูกนี้ยิงพลาดไปเองครับจังหวะของจิตปัญญา
จ่ายเข้าช่องมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับได้ทะลุเข้ามายังพื้นที่สุดท้ายเลยครับสำหรับอับดุลฮาฟิสพยายามจะหยอดมาให้มาเทอุสฟอร์นาซารีนะครับบอลเลยมาตกที่พาราดอน
ก่อนสางรามเปิดโค้งมาลูกที่เข้าหัวเลยโอ้โหโฉบมาครับธีรณัฐ โอ้แต่ว่ามงไม่ตรง
หลุดออกนอกกรอบไปครับ
เอาครับโยนโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยแต่ก็เบาไปครับมาเทอุสโจขวามีครับบาโจตักข้ามมาเลย ข้ามมาลูกนี้เอาบอลลงได้ครับธรรมยุทธลองซัดดู ไม่ตรงครับ
โอกาสมาแต่ก็ไม่ถึงกับชัดเจนเท่าไหร่นะครับสุโขทัยเสมอแค่เกมเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้ผลแพ้ชนะตลอดแล้วก็ไม่เคยจบ 0-0 ด้วยนะครับคู่นี้การเสมอครั้งเดียวที่คู่นี้เจอกันนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2023 นะครับที่บ้านนครปฐมวันนั้นเสมอไป 2-2 ถึง 39 ลูก
ทีนะครับโยนโด่งมาลูกนี้ได้โขกโอ้โหไม่ตรง โล่งๆแล้วครับนี่เป็นโอกาสสำคัญมากๆครับ
โอ้โห เทคตัวขึ้นไปหม่งคนเดียวเลยด้วยนะครับสำหรับมาเทอุส โอ้โหถ้ากด
บาโจโยนโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยไม่โดนตัวหลังก็ไม่โดนอีกครับโอ้โหสองคนเลยครับจังหวะตัวไกลนั่นนะรออยู่แล้วธรรมยุทธ์ครับ
ธรรมยุทธ์อยู่ด้านหลังก็โป่งไม่โดนด้วยครับเนี่ยครับ วันนี้เนี่ยถ้าได้1คะแนนถือว่าสำเร็จแล้วครับ
แล้วบูสินก็เป่าจบเกมเลยครับสุโขทัยกับนครปฐมครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ